ถ้าเพื่อนๆอยากอายุยืนและมีความสุข ผมมีห้าเคล็ดลับมาฝากกันครับ ผมเชื่อว่าใครๆก็อยากมีอายุยืนยาวมีสุขภาพที่ดี วันนี้ผมมีห้าเคล็ดลับเอามาฝากกันครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือเราควรขจัดความเครียด ต้องพยายามที่จะไม่เครียดไม่วิตกจริตไม่จิตตกนะครับ สุขภาพใจนั้นก็เป็นเรื่องที่สำคัญ ส่วนเรื่องที่สองนั้นก็คือการที่เราจะต้องเลือกอาหารการกินที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย พวกแป้งพวกคาร์โบไฮเดรตนั้นต้องงดๆนะครับ โดยเฉพาะน้ำตาลนี่เลิกได้เลิกเลยฮะ แล้วส่วนอาหารกระป๋องอาหารที่อายุยืนยาวนั้น เราไม่ควรทานนะครับ ควรกินของสดของใหม่นะครับ แบบตำราที่เขาว่าไว้ ว่าเรากินของที่อายุยืนนั้น คนกินจะอายุสั้น ส่วนถ้าเรากินของอายุสั้น คนกินจะอายุยืน ข้อสามเรื่องการพักผ่อนนี่ก็สำคัญครับ ต้องพักผ่อนหลับนอนไปท่องเที่ยวเข้าคบหาเพื่อนฝูง อะไรให้มันร่างกายสดชื่นอยู่สม่ำเสมอนะฮะ ส่วนข้อที่สี่นั้นเราก็ควรออกกำลังกายให้เป็นประจำสม่ำเสมอครับ คนเราสุขภาพจะแข็งแรงได้ ร่างกายต้องแข็งแรงฮะ ทำให้เหงื่อของเสียออกจากร่างกาย รวมทั้งหัวใจเราได้สูบฉีดเต้นเร็วด้วย และเรื่องที่ห้าเราจะต้องดูแลสุขภาพ ป้องกันตัวเองอย่าให้เจ็บป่วยนะครับ เมื่อเจ็บป่วยก็รีบรักษาให้ทันท่วงที อย่าปล่อยให้เป็นมากนะครับ ทั้งห้าข้อนี้แหละครับ จะทำให้เรามีอายุยืนยาวมีสุขภาพที่ดี ผมมีประสบการณ์อยู่อย่างหนึ่งว่าอันความแก่นั้นได้มาฟรี แต่สุขภาพที่ดีนั้นต้องทำเอาเอง ทุกวันขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แตงวรสิทธิ์